การเล่น Minecraft RTX ที่ไม่ต้องใช้การ์ดจอ RTX นะครับ มันก็จะสวยมากๆเลยนะครับ
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ One Kids Fun นะครับ วันนี้ก็ทำคลิปเล่นเกม Minecraft นะครับ เอ้ยไม่ใช่เล่นเกม Minecraft ผมจะมาทดสอบ shader นะครับ บาง shader นะที่มันเรียกคนจะส่วนใหญ่จะเรียกว่า shader RTX กันนั่นเองนะครับซึ่งที่ผมก็จะดู shader RTX ซึ่งมันก็ไม่ค่อย lag มากเท่าไหร่นะครับ ถ้ากับ shader RTX เก่าๆนะครับ อันนี้ก็ shader RTX อันนึงที่มันจะไม่ lag เลยนะครับ สำหรับผมนะ โอเค เออ อันนี้ก็จะเป็นเมืองที่ผมสร้างมานะครับ แล้วก็บ้านสีแดงนั่นก็เป็นของผมนะครับ ผมก็จะเดี๋ยวเข้าไปในบ้านผมกันเลยนะครับ ผมจะตัดไปตอนที่เข้าบ้านผมเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านผมแล้วนะครับ ก็จะเป็น shader RTX นะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยเหมือน shader RTX แล้วผมก็จะไม่ใช้การ์ดจอ RTX ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดมันแบบพวกคนสงพวกคุณสงสัยว่า เฮ้ยไอ้มันนี่เหมือน RTX เลยนะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ RTX มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าอะไรครับทุกคนจะสงสัยยังไงนะครับ ผมอาจจะลง resource pack เพิ่มเข้าไปนะ ก็ถ้าเกิดลง resource pack เพิ่มเข้าไปก็จะ lag กว่านั้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู นี่ครับ resource pack RTX นะครับ RTX on อันนี้นะครับ โอเค ดัน ก็รอ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บ โอเคเราโหลดเสร็จแล้วนะ นี่ ก็จะประมาณนั้นนะครับ มันจะแหลกออกมา มันจะแหลกโคตรๆเลยนะตอนนี้ RTX นะครับ นี่ เป็นไงใสขึ้น มันก็จะแหลกกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะกดปิดนะ เอาสแปกออกไปนะ เอาข้ามตอนที่เสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทำเสร็จแบบ การเล่น Minecraft RTX ที่ไม่ต้องใช้การ์ดจอ RTX นะครับ มันก็จะสวยมากๆเลยนะครับนะ มันก็จะเจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็ซึ่งผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เฮ้ย ผมไม่ทิ้งลิงก์ดีกว่า ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ นี่เพื่อพิสูจน์เป็น RTX จริงๆนะครับ นี่ RTX จริงๆครับ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ แป๊บหนึ่ง วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ถ้าใครอยากให้ผมแบบว่า อืม แจก resource pack นี้นะครับ ก็กดไลค์กันมาเยอะๆเลยนะ ก็ต้องกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะเลยนะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้ <coughs> ให้เยอะเท่าที่สุดที่จะทำได้นะครับผมจึงจะแจก shader นี้นะครับ แล้วสอนวิธีการทำให้มันไม่ lag นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย วู้บาย